สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องไปหนาถ่ายอยู่
ทำไมเจ๊เล็กปากแดงจังเลยคะ
เล็กเจ๊เล็กกินหมากนะคะ ทอดกุ้งไม่หอมแดง พี่ดัมมี่ซูมแล้วลูก
สวัสดีครับ Dummy_Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ บรรยากาศ มากับสายฝนนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ฝนตกนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอา ตาม อยู่ไทยดีกว่า มีพวกผลไม้รวมไหม
มีค่ะอาจารย์น่าทานมาก
อันนั้นผลไม้รวม ให้ผมเผ็ดน้อย
จ้ะ
เดี๋ยวจะไม่มีร้านมาเปิดกัน
มาสิ
ค่าเสียหาย
40ค่ะ
มีประกอบด้วยอันนี้ของน้องส้มโอ80 บาทลูก
จดได้เลยค่ะพี่
ไม่เยอะคิวไม่เยอะลูกมีบางอาจเยอะ
มาจ้ะ
น้องส้มโอมีประกอบ80 บาท ผลไม้สดน้อง เดี๋ยวของพี่เมย์เดี๋ยวแม่จะหั่นแป๊บ ไม่มีลมก็เอาได้ แป๊บนะคะอาจารย์
วันนี้มีไข่แมงดา ปลาเงี้ยน
กลัวลมที่ไม่ทำท่าเนี้ย
จืดๆนะครับผม หอยแครง กุ้งสุก ม้าสุกนะครับ ปูม้าสดกุ้งสดหอยแครงครับ โหกั้นแบบนี้เจ๋งเลยนะครับ
จ้ะแต่อย่ามีลม
ดีกว่าวันนั้นเยอะเลยครับ
จ้ะ
อะไรอ่ะ ข้าวกี่บาท แม่
วันนี้ผลไม้รวม 12 อย่างนะครับ
จ้ะ
ราคาเท่าเดิม
เดิม
เนี่ยมะเฟือง
แค่นู่นนิดนี่หน่อยก็เยอะแยะแล้ว
นี่มีข้าวเหนียวป่ะ
มีแต่ขนมจีนค่ะอาจารย์ ได้อาจารย์เสร็จแล้วโรยกุ้งถั่วได้ไหมน้อยหน่า
เล็กมีหอยนางรมขายไหมนะ
มีจ้าพี่
นึกว่าจะไม่มีจะฝากขาย
จะมี จ้าไปไหนมาคะ
แล้วฝากนะ
จ้าจ้า ขับรถดีๆนะอย่าซิ่งเด้อ ได้ไหมลูกมากุ้งถั่ว
ได้ไหมคะ
แม่ให้ถาม
อาจารย์กุ้งกระถั่วใส่ได้ไหมคะ ได้ไก่คิดยังไม่ขายเลยยังไม่ตั้งร้านเลย
อ้าวลูก
มุกนี้มาได้แบบแม่จะฟังขาย
น้องหญิงยำปูม้ายำหอยแครง ทั้งคู่เผ็ดพอดีไหมคะ
นึกว่าจะมาซื้อ
จ้า
รุ่นนี้มาได้เดี๋ยวจะฟังขาย อาจารย์มาช่วยไหมคะ
เอาผักเอาผัก หยิบเลย
ทุกอย่าง
ไม่เอาก็หยิบ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ พอ
น้องหญิงเผ็ดพอดีไหมเอ่ย
ค่ะ
จ้าหนูใส่ถุงนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะอาจารย์
วันนี้ตกเล่นๆหยอก
จ้ะ
ใช่ตกนิดเดียว
นะ140ของน้องลูก
พี่เอาผักไปได้ไหมคะ
น้องหญิงหยิบผักไปทานจ้า
ไม่เอา เอาถ้วยได้ไหมจ๊ะขอถ้วยด้วย
จ้า
แม่อยากกินตำปูปลาร้ากุ้งสุก
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอทำบินน้องเมย์ก่อน ปลา ตะไคร้โคตรกุ้งสุก กุ้ง สุก กุ้งสุก หอยแครง
140 จ้ะ
ถุงละ 70ค่ะ ของพี่เล็กนะของสดหนึ่งอย่างเริ่มจาก70 สองอย่างก็70ลูกถ้าพิเศษเลยคือรวมทะเล100 เดียวเมนูแนะนำมานะลูกนะ
แม่ขอแบงค์20หน่อย
รวมทะเล100 เดียว
จ้า โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ โคตรม่วงเข็ม
เอ้า คณะเขาจะลงของวะ
จ๋า
เกะกะค่อยบอก
สวัสดีจ้าไม่เกะกะ อ๋อ ได้ เข้าไม่ถนัด จ้าจ้า นี่จะไม่ โคตรม่วง จอเหล่าทะเล น่าไปเอาใจสาวๆ
เจ๊เล็กทำอะไรอยู่ครับ
ไปเอาใจสาวๆให้แม่หน่อย เอาผ้าเช็ดมือให้สาวๆหน่อย สวัสดีค่ะตอนนี้น้องไปหนาถ่ายอยู่
ทำไมเจ๊เล็กปากแดงจังเลยคะ
เล็กเจ๊เล็กกินหมากมาค่ะ
ยูทูบเบอร์คนใหม่นะเนี่ย
เอาน้อยนะไปให้พี่เอาใจพี่ทะลึ่งจริงๆหนูนึกว่าเขาแค่ถือให้พี่ดัมมี่ ผ้าเช็ดมือติด เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สักครู่นะจ๊ะ
ได้ถ้าไม่ได้บอกว่าใส่ปลาไม่ได้ใส่
เดี๋ยวแม่ปรุงให้ใหม่
แม่ใส่ให้
งั้นเดี๋ยวแม่ปรุงให้ใหม่ลูก หรือลูกจะมันเข้มข้นอยู่แล้วลูกจะเอาปลาร้าไปดอกก็ได้ เดี๋ยวปรุงให้ใหม่ลูกเอาง่ายๆนะ เดี๋ยวขอเก็บเอาใส่กระเป๋าเนี่ยลูก เดี๋ยวขอเก็บบินนี้แป๊บลูก
อันนี้ใส่กระเป๋าเนี่ย
ข้าวโพด กุ้งสุก อะไรนะพี่ดามี่
บอกไม่หนาวใส่กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าผมอ่ะ
ไหนของลูกอ่ะ อันนี้เหรอคะลูก พอลูกไม่ได้บอกเนี่ยรู้ป่ะมันอะไร มันจะติดหวานนิดแต่เดี๋ยวจะปรับรสชาติให้ลูก
นี่เป็นอะไรครับเจ๊เล็ก
อันนี้ของน้องเดี๋ยวปรับรสชาติให้น้องหน่อยน้องลืมบอกว่าใส่ปลาร้า
อ๋อ
จ้ะ แค่ใส่ปลาร้าก็เข้มข้นแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะม่วงกุ้งสุกกุ้งสดหอยแครงค่ะ70 บาทปลาร้า เดี๋ยวให้นาดูแลนะคะลูกนะ
ข้าวโพดปูม้าปลาร้ากุ้ง
โพดม่วงแคงล้า
โพดม่วง พี่ชื่ออะไรคะ ค่ะ
ไปขับกลับแล้วเสียดายน้ำมันไหนๆก็ไหนๆแล้วลุยเลย มั่นใจว่าร้านนี้ต้องมา
จ้า
ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหลได้
สวัสดีค่ะพี่เมย์ สวัสดีค่ะลูก โพดม่วงแขงล้าอันนี้เกาเหลาทะเลล้า ร้อยนะ มองวันนี้อากาศไม่บ้าละห่ำเหมือนวันนั้นหรอก <laughs> นะอ๋อแต่ว่าวันนั้นน่ะ มีเขาอยู่แล้วว่าทั้งวัน
ครับ
เวลาหนูจะมองกล้องของพี่ดัมมี่ให้หนูดูเหมือนมองไปที่กล้องเลยหนูต้องมองตรงไหนเนี่ย จิ้มให้หนูดูทีดิ
เนี่ยครับ
อ๋อหนูจะได้ส่งสายตาหวาน
อ๋อ
คนยังไม่ยุ่งก็มีเวลาทำตาหวานนะคะ สวัสดีค่ะลูก ของอ๋อแม่ลูกเสือเหรอลูกบ้านแม่ลูกเสือ อ๋อของน้องเมย์ใช่ไหมคะลูกทำแล้วลูก
ใช่ค่ะนั่นแหละที่เดียวกันแม่ลูก
โอเคลูกเสร็จแล้วค่ะ ไม่กล้ายุ่ง ไม่กล้าให้คนเยอะ
อะไร
ของลูกนะ
อากาศครับฝนกำลังตกเลยนะครับ
โคตรม่วง ตะไคร้โคตรกุ้งสด
เมื่อกี้เขียน
70 2 140 เกาเหลา100
ลูกค้าก็มาไม่ขาดสายนะครับ
204แบงค์พันเจเล็กจ้า
ค่ะ
ตอน760ลูก มีไหมจ๊ะ
ไม่มี500
ได้ อ่ะ เอาเนี่ยไปได้อ่ะลูกอ่ะ เอานี้ไปค่ะ บ้านแม่ลูกเสือนะเขาเห็นเสื้อโตโยต้า ยำมะม่วงปูม้ากุ้งสด
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ลืมห่อ
ปักดอกให้แม่ลูกเสือไปถุงมาบ้านแม่ลูกเสือก็แถมมาจ้ะ
ค่ะ
จะถุงครึ่งถุงก็ต้องแถม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะลูก
เอาผักแยกไปไหมคะพี่
น้องเมย์
มา ค่ะ
พอหนูโทรมาหนูใช้ชื่อน้องเมย์
นี่ของเมย์ นี่ก็เมย์นี่ก็เมย์
น้องเมย์แม่ลูกเสือเลยลูก
ค่ะ
นะ
เห็นเรียกแล้วก็หันมองนี่
จ้า
นี่ก็เมย์นี่ก็
จริงบางทีลูกค้ามาชื่อคล้ายๆกัน
นี่ชื่อเหมือนกันเลย
ชื่ออายชื่อเอ๊ะชื่อโอพอเรียกบางคนเรียกพร้อมกันถามว่าใส่ถ้วยใส่ถุงตอบพร้อมกันแล้วก็ใส่ถุงอีกคนตอบบางคนก็อีกคนตอบใส่ถ้วยแหม พี่ดัมมี่เดี๋ยวทานอะไรบอกหนูนะ
ครับผม
มะม่วงปูม้ากุ้งสด นี่4:10
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ด้วย
ปูม้า กุ้งสด พี่เมย์หนูทานเผ็ดน้อยหรือเผ็ดพอดีลูก
เผ็ด เผ็ดพอดี
จ้ะลูกอย่าเผ็ดแล้วค้างว่าอย่างนั้นสิลูก
ทอนเรียบร้อยแล้ว ทอดเอาไม่หาที่ทำรีให้ เอ้าก็ทอดแล้วครบกำหนดแล้ว อ๋อถ้าดัดเล่นๆแบบนี้ไว้ได้ปะ
พี่ดัมมี่ ซูมไปที่น้องดำนี่หน่อยน้องดำเนี่ย
ลูกไปกินก่อนบ่าย
ลูกสาวทิ้งก่อนบ่ายใครเครียดเนี่ย
อ้าวเหรอครับ
จ้ะ ไม่รู้เจ้าชู้เหมือนพ่อเปล่าแซวในนี้แหละ
<laughs>
หนูอยากเป็นเมียพี่คิงด้วยคน
อ๋อ
เดี๋ยวแซวน้องเมย์น้องเมย์
แต่คลิปนี้พ่อดูด้วยนะ
ออกสื่อนะลูก เนี่ยเดี๋ยวพี่คิงดูพี่คิงเห็นเลย ว่าเจ๊เล็ก จะสมควรเรียกพี่คิงว่าพี่แล้วพี่คิงสมควรเรียกเจ๊เล็กว่าพี่
แม่เอาสบู่ใส่ อยู่ในกระเป๋า
พี่เมย์กุ้งกระถั่วลูก
แม่เอากุ้ง
จ้ะ ขอบใจนะลูกนะ อันนี้เดี๋ยวมาเลยไหมลูก
น่าจะเอาข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อย
ว่ามาเร็วลูก
ตำปูปลาร้ากุ้งสุก ใส่มะระนิดนึง
ระวังปวดท้องนะ กินของต้องระวัง ช่วงจังหวะถ้าคนเราท้องไม่ดีเนาะช่วยแม่ขายของวิ่งเข้าห้องน้ำวิ่งเข้าห้องน้ำเดี๋ยวได้เลิก
ครับ
Thank you
น้องเมย์ขอบคุณนะลูกนะ ปูปลาร้ากุ้งสุก แล้วอะไรอีกอะลูกเอาปูด้วยเหรอ
ทีเนี้ย ไม่เอาเอากุ้งสุกเด็ดหายได้ไหม
จ้าลูกพี่
ขอเส้นมาแล้วก่อนสัก
ใส่ไปแล้วน้อยนา
ขนมจีน ขนมจีน3 เส้น
โอเค ทำไม่เป็นนะ นี่มีบินอยู่อีกไหมเนี่ยพี่ดัมมี่
พี่จะไม่กินอ่ะ
ไหนเนี่ย
มาเอาชื่อต๊อกแต๊กมาไว้ลูก
ต้องแท็กนี่มาทุกวันเลยนะ
ต๊อกแต๊กค่ะประจำเลย
ทุกวันจริงๆอ่ะ
จ้า ลูกเอาผ้าเช็ดมือไปให้น้องๆข้างหลังแล้วใช่ไหม
เก็บตังค์เราด้วย
เก็บตังค์แล้วใช่ไหมลูก
155 บาท
ร้านหนูนะใครซื้อร้านหนูหนเดียวมาซื้อหนที่สองคือขาประจำร้านหนู หนูจะถือว่าเป็นขาประจำ
ครับ ครั้งแรกนี่คือลูกค้าใหม่นะ
จ้ะ แบบพี่ดัมมี่เนี่ยมาถ่ายบ่อยเรียกว่าขาประจำละ แต่ว่าเกิน50
คนไทย
ครั้งเราจะเรียกเก่าแก่
อ๋อ นั่นหมายถึงพี่โจ
อันนั้นงักเลยงำแก่เก่า ทั้งเก่าทั้งเก่าทั้งเก่าทั้งแก่นะ อันนั้นรุ่นนั้นเราแตะไม่ได้
ครับ
โคตรม้าลากุ้ง มา
หน้าร้านไม่มีลูกค้านะแต่มีบินเยอะนะครับ
จ้ะ โคตรม่วงแขงกุ้งหวา ม่วง แกงกุ้ง กุ้ง ไม่ลงเลยหอยแครงตัวใหญ่มากทอดกุ้งไม่หอมแดง
ใหญ่มาก
พี่ดัมมี่ซูมแล้วลูก
ไม่น่ากินส้มตำเจ๊เล็กนะครับ
มายกนิ้วดิอร่อยไหม ลุงเน่งป้าดาสวัสดีค่ะ
ก็ลาลุงอันนี้จ้ะ
ยังไม่ยุ่งขอเปิด
หยุดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
พอเปิดมาร้านนะสว่างสวยพี่ดัมมี่
ครับ ครับบรรยากาศร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ วันฝนตกนะครับ ฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ